หลวงพี่ไม่ได้ใส่นี่ครับ
เอากับข้าวไปให้โยมปองเลา
เพิ่นเฮ็ดฮอดไสล่ะครับป่อง
ก็ได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วบุนี่ คนงานก็เต็มอยู่
เป็นตาแล้วง่ายบ่หลวงพี่
ไปฮอดนี่ก็ตั้งวงเหล้ากันอยู่
พี่ก็บอกไปเรื่อยๆอีกแล้ว
เว้าเล่น
ที่ดินแปลงนี้เราจะทำให้มันมีมูลค่า แล้วก็แบ่งขาย
เป็นไดป่องวิธีการเพิ่มมูลค่าของกู
มันไม่ใช่แบบนี้รอด งั้นมึงไม่เอาศาลพระภูมิมาตั้งไว้เลยล่ะ
เออว่ะมึงกินบ่ได้ว่ะ
อุปชด
หยุด หยุดทั้งคู่เลย
ขายลำด้วยขายลำด้วยขายลำ
เป็นไงที่รักเฉียบขาดบ่ แฟบกับแฟบฟรีไฟกับไฟฟรีจีวรพระบนามบัวพามาซักตำรวจหัวหล่นโยนลงเครื่องรถซักหอดวัดซักหอดกุฏิ
ข่อยนี่ย่างผ่านเฮียนไม่เอ่ยใบเขาตัวข่อยเห็นแล้วนั่งไห้
กูว่าสโตผักมันบ่ได้สำคัญอีหยังสำหรับมึงขนาดนั้นดอก ต่อให้มึงเฮ็ดสำเร็จหรือบ่สำเร็จมันก็บ่ได้อยู่นำมึงตลอดไปดอกป่อง พุ่นพ้องพุ่น
สิเลยผ่านดนสำใด อ้ายก็บ่ลืม
ยิ้มแหน่
ในความฮัก
บ่เป็นหยังอย่าคิดหลาย
ได้มี ให้กัน คิดฮอดเจ้าแฮงจนหัวใจของอ้ายสิขาด เมื่อคนที่หัก จากไป บอกกลับคืนมา
หมอครับ แต่งงานกับผมด้วยครับผม